สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอข้อมูลบริษัท ซิมโฟนี่ คอมมูนิเคชั่น จำกัดมหาชน เราจะมาพูดถึงภาพรวมบริษัทคร่าวๆนะคะ บริษัท ซิมโฟนี่ เป็นบริษัทแรกในประเทศไทยที่ให้บริการวงจรสื่อสารที่มีความเร็วและคุณภาพสูง เพื่อเชื่อมต่อข้อมูลทั้งในและต่างประเทศโดยผ่านโครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสงทั้งบนดินและใต้น้ำ ลักษณะบริการของบริษัทจะมีโครงข่ายภายในประเทศ ระหว่างประเทศ อินเทอร์เน็ต บริการดูแลและบริหารโซลูชันสารสนเทศ บริการคลาวด์และศูนย์ข้อมูลค่ะ
ค่ะ พื้นที่ที่ให้บริการนะคะ จะมีเครือข่ายในประเทศ และเครือข่ายประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ในประเทศไทยจะมีกรุงเทพและปริมณฑล พื้นที่เศรษฐกิจ อาคารสำนักงานชั้นนำ สองร้อยแปดสิบเอ็ด อาคาร นิคมอุตสาหกรรม เจ็ดสิบห้า แห่งค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านจะมีมาเลเซีย กัมพูชา ลาว เมียนมา เคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศทั่วโลก ผู้ถือหุ้นสูงสุดของบริษัทนะคะ จะเป็น Time dot com International ถืออยู่ที่ สี่สิบหกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ต่อไปนะครับจะมาดูใน part ของการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยนะครับ ด้วยตัวของสมการ multiple regression นะครับ ในการนำข้อมูลมาใช้นะครับ เราจะมีการ ปรับปัญหาต่างๆนะครับ เกี่ยวกับตัวแปรนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นการปรับผลทางฤดูกาลของข้อมูลนะครับ หรือการ adjust seasonal นะครับ ตัวที่สองนะครับ การทดสอบความนิ่งของข้อมูลนะครับ หรือความ ไม่คงที่ของข้อมูลนะครับ คือการทำ unit root test นะครับสามนะครับ คือการทดสอบความสัมพันธ์ของตัวแปรนะครับสี่นะครับ คือการทำคือการทดสอบสหสัมพันธ์ของความค่าความคลาดเคลื่อนนะครับของตัวแปร และห้านะครับ คือการทดสอบปัญหาที่เกิดขึ้นจากความแปรปรวนไม่คงที่นะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของข้อมูลนะครับ ที่เรามาใช้ในการคำนวณในการทำโมเดลในครั้งนี้นะครับ อย่างตัวแปร y นะครับ เราจะใช้ของ ในส่วนของราคาหุ้น SYMC นะครับ เป็นแบบรายไตรมาสนะครับ ตัว observation ที่เรามาใช้นะครับ เราจะใช้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ จนถึง ไตรมาส สาม ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวแปร x ตัวแรกนะครับ เราจะใช้เป็นตัวของราคาของสายเคเบิลนะครับ เป็นรายไตรมาสเหมือนกัน ก็คือในส่วนของ observation เดียวกันเลย ตัวแปร x ตัวแปรที่สองนะครับ จะเป็นตัวของ ไอ ซี ที นะครับ จะเป็นตัวของดัชนีเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารรายไตรมาสนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวแปร x ตัวแปร x ตัวที่สามนะครับ เราจะใช้เป็นตัวของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ของตัวริงกิตมาเลเซียนะครับ ต่อไทยบาทนะครับ ตัวแปรที่สี่ ตัวแปร x ตัวแปรที่สี่นะครับ เราจะใช้ตัวของ จี ดี พี นะครับ ภายในประเทศหรือของในส่วนของภาพรวมเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับ ตัวแปร x ตัวแปรที่ห้านะครับ เราจะใช้เป็นเซตหนึ่งร้อยนะครับ หรือดัชนี เซตหนึ่งร้อยนะครับ ตัวแปรที่หกนะครับ เราจะใช้เป็นตัวของ ดัชนีดาวโจนส์นะครับ เป็นรายไตรมาสเหมือนกัน ในส่วนของในการคำนวณครั้งนี้นะครับ เราจะใช้ตัว dummy นะครับ เป็นหนึ่งสถานการณ์นะครับ ก็คือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ เรามาดูขั้นแรกนะครับ เป็นการทดสอบ Unit Root Test นะครับ ตัวแรกที่เรามาคำนวณนำมาทดสอบนะครับ จะเป็นตัวของราคาหุ้น SYMC นะครับ โดยมีการผ่านการ adjust seasonal มาแล้วนะครับ ค่า prox ที่หามาได้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ซึ่งมีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แสดงว่าตัวของราคาหุ้น SYMC นะครับ ไม่มีปัญหา Unit Root Test นะครับ ตัวที่สองนะครับ จะเป็นตัวของ Cable เอส เอ นะครับ คือราคาของสายเคเบิลนะครับ ที่มีการ adjust seasonal เรียบร้อยแล้ว จากการทดสอบ Unit Root Test นะครับ จะเห็นว่าค่า prox นะครับ มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า แสดงว่าตัวแปรของตัวแปร x ตัวแปรนี้นะครับ หรือว่าตัวของราคาของสายเคเบิลนะครับ ไม่มีปัญหา Unit Root Test นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ จะเป็นตัวของ จี ดี พี ไทยบาทนะครับ ตัวนี้จะไม่มีการ adjust seasonal นะครับ ภาพรวมของเศรษฐกิจนะครับ ตัวแปร x ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเห็นว่าไม่มีปัญหา Unit Root นะครับ เพราะค่า prox ที่คำนวณออกมาแล้ว ได้น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ตัวถัดไปนะครับ จะเป็นตัวของเซ็ตหนึ่งร้อยนะครับ หรือดัชนีเซ็ตหนึ่งร้อยนะครับ จะเห็นว่าไม่มีปัญหา Unit Root เช่นกันนะครับ เพราะว่าค่า prox ที่คำนวณออกมานะครับ มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ตัวแปรตัวถัดไปนะครับ จะเป็นตัวของ ไอ ซี ที เอส เอ นะครับ หรือว่าตัวของดัชนีเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ โดยที่ เราจะมีการ adjust seasonal เข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ในการทดสอบ Unit Root Test นะครับ จะค่า prox นะครับที่ level นะครับ จะออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด นะครับ ซึ่งมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ จึง มีการทำการทดสอบ Unit Root Test ที่ level หนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามีค่า prox นั้นลดลงนะครับ ซึ่งมีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ จะเห็นว่าจะไม่มีปัญหา Unit Root Test ที่ level หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นตัวของมาเลเซียริงกิตนะครับ ที่เรามีการ adjust seasonal เข้าไป จะเห็นได้ว่าในการทำ Unit Root Test นะครับ จะพบปัญหาของ Unit Root Test ที่ level นะครับ เนื่องจากค่า prox มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เราจึงมีการทำ Unit Root Test ที่ level หนึ่งนะครับ จะเห็นว่าค่า prox ลดลง ซึ่งมีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า จึงไม่มีปัญหา Unit Root Test ที่ level หนึ่งครับ ต่อไปนะครับ จะมาดูตัวแปรตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือตัวดัชนีดาวโจนส์นะครับ เรามีการ adjust seasonal เข้าไป จะเห็นว่า ตัวการทำในการทำ Unit Root Test ที่ level นะครับ จะมีค่า prox มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซึ่งเราจะพบปัญหา Unit Root Test ที่ level แต่ เมื่อมีการทำ มีการทำทดสอบ Unit Root Test ที่ level หนึ่งนะครับ จะเห็นว่าค่า prox ลดลง ซึ่งมีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า จึงไม่มีปัญหา Unit Root Test ที่ level หนึ่งครับ ต่อไปครับ
จากการทดสอบปัญหา Unit Root Test เมื่อกี้นะคะ จะได้ผลลัพธ์ก็คือเราต้องใส่ D กับตัวแปรให้กับตัวแปรได้แก่ ดัชนีเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร อัตราแลกเปลี่ยนริงกิตมาเลเซียนะคะ แล้วก็ใส่ log ให้กับตัวแปรที่ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ในที่นี้ได้แต่ได้แก่เคเบิล ไอ ซี ที และ ริงกิตมาเลเซียนะคะ ซึ่งในการทดสอบปัญหา Multicollinearity นั้น เพื่อจะดูว่าตัวแปรทั้งสองตัวแปรมีความสัมพันธ์กันหรือไม่ โดยเริ่มจากการหาค่า R square ซึ่งเราจะทำการจับคู่ตัวแปรแต่ละตัวแปร แล้วนำมาทดสอบแทนในแทนลงในสูตร วี ไอ เอฟ ซึ่งเป็นสูตร หนึ่ง หารด้วย หนึ่ง ลบ R square นะคะ ซึ่งเราจะมาเริ่มกันที่ตัวแปร log cable กับ D log ไอ ซี ที ค่ะ มีค่า R square เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ ค่ะ log cable กับ D log มันริงกิตมาเลเซียนะคะ มีค่า R square เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ค่ะ แล้วตัว log cable กับตัวดัชนี จี ดี พี Thailand นะคะ มีค่า R square เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ค่ะสไลด์ถัดไปนะคะ จะเห็นได้ว่าเรามาจับคู่ log cable กับ D log ดาวโจนส์นะคะ ค่า R square เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ ค่ะ และ log cable กับ log SET หนึ่งร้อย มีค่า R square เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามแปด log แล้วก็ D log ไอ ซี ที กับ D log ริงกิตมาเลเซีย มีค่า R square เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหก ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ จับคู่ log ไอ ซี ที กับ จี ดี พี ประเทศไทย มี R square เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ค่ะ ตัว D log ไอ ซี ที กับ D log ดาวโจนส์มีค่า R square เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ค่ะ และคู่สุดท้ายนะคะ จะเป็น D log กับ D log ไอ ซี ที กับ D log SET หนึ่งร้อย ค่า R square เท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่สองสี่ ค่ะ
ถัดไปนะคะ ตัว D log ริงกิตมาเลเซียกับตัว จี ดี พี ค่า R square จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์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  ตัว D log ริงกิตมาเลเซียกับ D log ดาวโจนส์ค่า R square จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่เจ็ดห้า ตัว D log ริงกิตมาเลเซียกับ log เซ็ตหนึ่งร้อย R square จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองหกศูนย์แปด ตัว จี ดี พี กับ D log ดาวโจนส์ค่า R square จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัว จี ดี พี กับ log เซ็ตหนึ่งร้อย ค่า R square จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด และตัว D log ดาวโจนส์กับ log เซ็ตหนึ่งร้อย ค่า R square จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าหก ในหน้านี้นะคะ ตารางด้านบนนะคะ ก็คือจะเป็นค่า R square นะคะ ที่ได้จากการรันจับคู่ตัวแปร x จากสไลด์ก่อนหน้านะคะ ถ้านำค่า R square มาแทนค่าในสูตร วี ซึ่งก็คือ หนึ่ง หาร หนึ่ง ลบ R square จะได้ผลลัพธ์ตามตัวเลขของตารางด้านล่างนะคะ ถ้าค่า วี ไอ เอฟ มีค่ามากกว่า สิบ แสดงว่าตัวแปรความสัมพันธ์กัน หรือคือมีปัญหา multicollinearity การตัดตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งออกนะคะ แต่จากผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ค่า วี ไอ เอฟ มีค่าน้อยกว่า สิบ แสดงว่า ตัวแปร x ไม่มีความสัมพันธ์กัน หรือก็คือมีปัญหา multicollinearity
ค่ะต่อไปนะคะเป็นการทดสอบเอ่อปัญหา Auto Correlation เพื่อดูว่าค่าความคลาดเคลื่อนมีความสัมพันธ์กันหรือไม่นะคะ โดยเราจะดูจากค่า Durbin-Watson ที่ได้จากการรันโปรแกรมนะคะ จากหน้าจอเราจะเห็นว่าค่า Durbin-Watson ที่ได้จากการรันโปรแกรมมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเก้า ซึ่งเข้าใกล้ สอง นะคะ จะตกอยู่ในช่วงที่มีความเป็นอิสระ แสดงว่าค่าความคลาดเคลื่อนนี้ไม่มีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า เอ่อโมเดลนี้ไม่มีปัญหา Auto Correlation ค่ะ
ไปนะครับ เราจะมาอ่านค่าของตัวแปรแต่ละตัวแปรกันนะครับ อย่างตัวแปรแรกนะครับ เราจะมาดูค่าของ r square นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเก้า นะครับ ซึ่งหมายความว่าตัวแปร x ทั้งหมดนะครับ สามารถอธิบายตัวแปร y ได้นะครับ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว adjust r square นะครับ หมายความว่าในกรณีที่เรามีตัวแปร x เพิ่มขึ้น จะสามารถอธิบายตัวแปร y ได้ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเรามีการเพิ่มตัวแปร x เข้าไปนะครับ จะให้จะทำให้ความเป็นอิสระของตัวแปร y ลดลง ต่อไปนะครับ มาดูค่า proc ของ F-test นะครับ การค่า proc ของ F-test นะครับ ก็คือการดูค่า proc กันแบบเป็นกลุ่มนะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ นะครับ ซึ่งมีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ซึ่งหมายความว่ามีตัวแปร x อย่างน้อยหนึ่งตัวที่มีนัยสำคัญทางสถิติกับตัวแปรตาม y นะครับ เราลองมาดูตัวแปรแต่ละตัวกันนะครับ อย่างใน ของ t-test นะครับ จะมีตัวแปรทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ตัวแปร x ทั้งหมด สาม ตัวที่มีค่า proc น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ นั่นก็คือ log cable เอส เอ นะครับ แล้วก็ตัวของ D-log Dow Jones เอส เอ แล้วอีกตัวหนึ่งครับ จะเป็นของ D-log ของ Malaysia Ringgit เอส เอ นะครับ ในการอ่านค่านะครับ ตัวของตัวแรกนะครับ อย่าง log cable เอส เอ นะครับ ซึ่งจะอ่านค่าว่าถ้า log Cable เอส เอ นะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ตัวของราคาหุ้น SYMC มีความแตกต่าง เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งสองสามสองหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในตัวถัดมานะครับ ในส่วนของ D-Log Dow Jones เอส เอ นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้า D-Log ของ Dow Jones เอส เอ นะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะมีผลทำให้ ราคาหุ้นของ SYMC นะเพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ในกรณีของ ตัวแปรที่มีนัยสำคัญทางสถิติอีกตัวนึงนะครับ นั่นก็คือ D-Log Malaysia Ringgit เอส เอ นะครับ หมายความว่าในกรณีที่ ตัวของ D-Log Malaysia Ringgit เอส เอ เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะมีผลทำให้ราคาหุ้นของ SYMC นะครับ เพิ่มขึ้น แปดจุดสามเก้าสี่สี่เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับอ่าต่อไปจะเป็นการทดสอบปัญหา heteroscedasticity นะครับ หรืออ่าการทดสอบความแปรปรวนของ error term นะครับ ซึ่งเอ่อเราจะมีการตั้งสมมติฐานไว้นะครับ ก็คือ เอช ศูนย์ เนี่ย ให้เป็นความแปรปรวนของส่วนที่เหลือคงที่ หรือเป็น homoscedasticity นะครับ ส่วน เอช หนึ่ง ก็คือจะเป็น heteroscedasticity นะครับ ซึ่งจากผลที่อ่านนะครับผมเอ่อเราจะดูที่ค่า chi square นะครับ ซึ่งผลที่ได้ออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สามเก้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งอ่ามันจะมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นแสดงให้เห็นว่าตัวผลการทดสอบของสมการนี้ครับเอ่อไม่มีปัญหา heteroscedasticity ครับผม
ต่อมาจะเป็นในส่วนของผลการดำเนินงานบริษัทนะคะ จากกราฟก็จะเห็นได้ว่ารายได้โดยภาพรวมปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งเกิดจากการให้บริการในประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่มากขึ้น อันเนื่องมาจากความต้องการของผู้บริโภคที่มากขึ้นนะคะ ซึ่งส่งผลให้กำไรสุทธิของบริษัทเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนถัดมาจะเป็นอัตราส่วนทางการเงินนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของ ดี อี ratio อาร์ โอ เอ แล้วก็ อาร์ โอ อี นะคะ โดยภาพรวมเนี่ยอยู่ในแนวโน้มเชิงบวก ทำให้เห็นว่าบริษัทเนี่ยสามารถบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ต่อไปเป็นภาพรวมอุตสาหกรรมโทรคมนาคมนะคะ โดยบริษัทจะเป็นประเภท เคเบิลไฟเบอร์ค่ะ เคเบิลไฟเบอร์ค่ะ โดยที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็เกิดวิกฤตการณ์โควิด ไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกค่ะ แต่ในทางตรงกันข้าม อุตสาหอุตสาหกรรมนี้กลับได้รับความนิยมมากขึ้นค่ะ เนื่องจากว่ามีความต้องการของผู้ผู้บริโภคที่เป็นแบบ New Normal ส่งผลให้มีความต้องการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทำให้ธุรกิจนี้เติบโตได้ในสถานการณ์วิกฤตค่ะ โดยที่มีการวิจัยมาค่ะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ จะมีความต้องการเพิ่มขึ้นของผู้บริโภคเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าเทียบกับปัจจุบันค่ะ ทำให้คาดการณ์กันว่าในอนาคตนะคะ ธุรกิจด้านนี้ค่ะ จะมีการแข่งขันที่มากขึ้น แล้วก็มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดในอนาคตค่ะ แต่ก็ให้ระวังธุรกิจที่เป็นคู่แข่งก็คือธุรกิจด้านดาวเทียมค่ะ
การปรับตัวของบริษัทสู่อุตสาหกรรมในอนาคตนะคะ ทางบริษัทซิมโฟนีได้เล็งเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมโทรคมนาคม จะมีความต้องการเพิ่มสูงขึ้นในอนาคต จึงได้ทำการลงทุนเพื่ออัปเกรดโครงข่ายใหม่ให้มีความทันสมัยและลดความซับซ้อน เป็นการรองรับบริการที่มีความหลากหลายมากขึ้นในอนาคตค่ะ นอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาและพิจารณาขยายพื้นที่บริการและลงทุนข้ามพรมแดนเพื่อให้เกิดการเชื่อมต่ออย่างรวดเร็ว ถัดมานะคะ การพัฒนาและปรับตัวในแต่ละด้านของบริษัทนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ทางด้านธุรกิจนะคะ จะไม่เน้นการแข่งขัน แต่จะเน้นไปทางด้านการรักษาพันธมิตร และเน้นการบริการลูกค้าค่ะ สอง ด้านพัฒนาเทคโนโลยีได้มีการลงทุนพัฒนาระบบใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น สาม ด้านการแข่งขัน บริษัทมีข้อได้เปรียบในเรื่องของฐานโครงข่ายและมีฐานลูกค้าเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะ จากที่เพื่อนทุกคนนำเสนอข้อมูลกันไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นของบริษัทนะคะ มีแค่ สาม ปัจจัยจากทั้งหมด หก ปัจจัยที่ทางกลุ่มได้เลือกเข้ามานะคะ ได้แก่ราคาของสายเคเบิลไฟเบอร์ ซึ่งถือว่าเป็นต้นทุนของกิจการนะคะ และ สอง ดัชนีดาวโจนส์ที่สะท้อนภาพรวมของเศรษฐกิจโลก อาจจะกระทบต่อราคาหุ้นของบริษัทที่ให้บริการทั้งในและต่างประเทศนะคะ และ สาม อัตราแลกเปลี่ยนมาเลเซียริงกิต เนื่องจากผู้ถือหุ้นหลักของ เอส วาย เอ็ม ซี นะคะ เป็นบริษัทสัญชาติมาเลค่ะ ซึ่งอาจจะกระทบในแง่ของเงินลงทุนในกิจการค่ะ ทั้งนี้นะคะ ในระยะยาวเนี่ยยังถือว่า เอส วาย เอ็ม ซี นะคะ เป็นหุ้นที่มีเสถียรภาพค่ะ เนื่องจากบริษัทมีผลประกอบการที่ดีมาโดยตลอด แม้ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ สวนทางกับธุรกิจอื่นๆที่มียอดขายลดลงค่ะ อีกทั้งการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆของบริษัทนะคะ ทำให้บริษัทยิ่งเติบโตมากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในอนาคตค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยังคงมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งของบริษัทค่ะ ก็คือผลกระทบของธุรกิจดาวเทียมที่อาจจะ disrupt กิจการได้ในอนาคตค่ะ ต่อไปนะคะ แนวทางการลงทุนค่ะ ปัจจุบันนะคะ หากพิจารณาสัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อย Free Float เนี่ย จะพบว่ามีเพียงแค่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้ราคาหุ้นของ เอส วาย เอ็ม จี เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ผันผวนค่ะ เหมาะแก่การถือลงทุนระยะยาวมากกว่าระยะสั้นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหุ้นที่มีความน่าสนใจค่ะ เพราะอยู่ในอุตสาหกรรมที่เติบโตได้ดีและมีศักยภาพในการแข่งขันได้อีกค่ะ ทางกลุ่มขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ